สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเราวันนี้บอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งวันที่แฟนกีฬาชาวไทยต้องยิ้มกว้างเพราะสิ่งที่เกิดขึ้นในทัวร์นาเมนต์ระดับเอเชียครั้งนี้มันเกินความคาดหมายของหลายฝ่ายจริงๆโดยเฉพาะฝั่งยักษ์ใหญ่อย่างจีนที่ถึงกับต้องหันมามองไทยใหม่อีกครั้งหลังจากผลการแข่งขันที่ทำให้ทั้งทวีปต้องอึ้งและทำให้แฟนบอลเวียดนามอย่างเหงียนถึงกับตะลึงว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไง ก่อนเกมนี้ต้องบอกตามตรงว่าหลายสำนักมองว่าไทยเป็นรองพอสมควรไม่ว่าจะเป็นอันดับโลกประสบการณ์ในรายการใหญ่หรือชื่อชั้นของผู้เล่นแต่สิ่งหนึ่งที่ทีมชาติไทยพกมาลงสนามในวันนี้คือหัวใจความมั่นใจและแท็กติกที่วางมาอย่างละเอียดเกมนี้ไม่ใช่แค่การสู้ด้วยพละกำลังแต่เป็นการสู้ด้วยสมองและวินัยทั้ง 90 นาที เริ่มเกมมาไทยไม่ได้ถอยไปตั้งรับอย่างเดียวอย่างที่หลายคนคิดตรงกันข้ามเลยทีมของเราเลือกเพรสซิ่งสูง ตั้งแต่นาทีแรกพยายามตัดเกมแดนกลางของคู่แข่งไม่ปล่อยให้ต่อบอลง่ายๆแดนกลางของไทยขยับกันเป็นบล็อกเล็กๆระยะห่างดีมากทำให้คู่แข่งต้องออกบอลยาวซึ่งไม่ใช่จุดถนัดของพวกเขานาทีที่ 12 แฟนบอลเริ่มได้เฮจากจังหวะสวนกลับเร็วบอลจากกลางสนามถูกแทงทะลุช่องไปด้านขวาตัวรุกไทยใช้ความเร็วกระชากหนีแบ็กก่อนเปิดเข้ากลางแบบไม่จับและนั่นคือจุดเริ่มต้นของความโกลาหลหน้าประตู แม้จังหวะแรกจะยังไม่เป็นประตู แต่มันส่งสัญญาณชัดเจนว่าไทยไม่ได้มาเล่นๆและแล้วนาทีที่ 27 สิ่งที่แฟนบอลรอคอยก็มาถึงจากลูกเตะมุมฝั่งซ้ายบอลโค้งเข้ามาหน้าประตูแนวรับคู่แข่งสกัดไม่ขาดบอลตกมาเข้าทางกองกลางไทยที่เติมขึ้นมายิงสวนด้วยขวาแบบไม่จับบอลพุ่งเสียบเสาเข้าไปอย่างสวยงามประตูนี้ทำให้บรรยากาศในสนามเปลี่ยนทันทีและบนโซเชียลก็เริ่มเดือด หลังจากขึ้นนำไทยไม่ได้ถอยลงไปตั้งรับลึกแต่เลือกคุมจังหวะเกมเล่นบอลบนพื้นลดความเร็วเกมไม่เปิดโอกาสให้คู่แข่งได้เล่นตามถนัดเกมรับของไทยวันนี้ต้องชมเป็นพิเศษเซนเตอร์ยืนตำแหน่งดีมาก อ่านเกมขาดแบ็กสองข้างไม่ดันสูงเกินไปทำให้ไม่โดนสวนง่ายๆผู้รักษาประตูก็ออกมาตัดบอลได้มั่นใจสร้างความอุ่นใจให้เพื่อนร่วมทีมตลอดทั้งครึ่งแรก ครึ่งหลังคู่แข่งแก้เกมด้วยการเปลี่ยนตัวเพิ่มความเร็วในแนวรุกและพยายามโจมตีทางด้านข้างมากขึ้นช่วง 15 นาทีแรกไทยต้องรับมือหนักพอสมควรมีจังหวะที่เกือบเสียประตูจากลูกยิงไกลแต่บอลไปชนคานอย่างจังเสียงเฮของแฟนฝั่งตรงข้ามดังลั่นแต่แฟนไทยก็ยังส่งเสียงเชียร์ไม่หยุดและจังหวะนั้นเองที่ไทยได้โอกาสสวนกลับอีกครั้ง นาทีที่ 63 จากการตัดบอลได้ในแดนตัวเองบอลถูกส่งต่อเร็วเพียงไม่กี่จังหวะไปถึงหน้าเขตโทษตัวรุกไทยใช้ทักษะเฉพาะตัวหลอกกองหลังหนึ่งจังหวะก่อนยิงเรียดผ่านมือผู้รักษาประตูเข้าไปเป็นประตูที่ 2 สกอร์ขยับเป็น 2-0 และตรงนี้เองที่หลายคนเริ่มรู้แล้วว่าเกมกำลังจะหลุดจากมือคู่แข่ง ช่วงเวลาที่เหลือไทยเล่นด้วยความมั่นใจมากขึ้นกล้าเล่นกล้าครองบอลเสียงเชียร์จากม้านั่งสำรองดังตลอดเวลาแม้คู่แข่งจะพยายามบุกแหลกในช่วงท้ายแต่แนวรับไทยยังยืนหยัดได้อย่างยอดเยี่ยมจนกระทั่งเสียงนกหวีดสุดท้ายดังขึ้นยืนยันชัยชนะและการผ่านเข้ารอบเอเชียอย่างยิ่งใหญ่ หลังเกมโซเชียลแทบแตกแฮชแท็กเกี่ยวกับทีมชาติไทย พุ่งติดเทรนด์ทันทีแฟนบอลจีนหลายคนออกมาแสดงความตกใจบางคอมเมนต์บอกตรงๆว่าไม่คิดว่าไทยจะเล่นได้มีระบบ และมีวินัยขนาดนี้ขณะที่ฝั่งเวียดนามหรือที่หลายคนเรียกว่าเหงียน ก็มีทั้งอึ้งทั้งเงียบและบางส่วนถึงกับตั้งคำถามว่าทำไมไทยถึงพัฒนาขึ้นเร็วขนาดนี้มีคอมเมนต์หนึ่งที่ถูกแชร์เยอะมากบอกว่า นี่ไม่ใช่ทีมไทยที่เราคุ้นเคยนี่คือทีมที่พร้อมชนกับทุกชาติในเอเชีย นักวิเคราะห์หลายคนเริ่มหันมาพูดถึงจุดแข็งของไทยมากขึ้น ทั้งเรื่องการวางแท็กติกการเลือกผู้เล่นที่เหมาะกับระบบ และสภาพจิตใจที่แข็งแกร่ง โดยเฉพาะแกนหลักในแดนกลางที่คุมจังหวะเกมได้อยู่หมัด รวมถึงดาวรุ่งบางรายที่โชว์ฟอร์มเกินวัยทำให้อนาคตของทีมชาติไทยดูสดใสมาก จากชัยชนะนัดนี้สิ่งที่น่าจับตาต่อไปคือการเจอกับคู่แข่งระดับท็อปของเอเชีย ในรอบถัดไปแน่นอนว่างานจะยากขึ้นความกดดันจะมากขึ้น แต่ถ้าไทยยังรักษามาตรฐานแบบนี้เล่นด้วยความกล้า และมีวินัยเหมือนเกมนี้โอกาสสร้างเซอร์ไพรส์ก็ยังเปิดกว้างเสมอแฟนบอลคงต้องจับตาดูว่ากุนซือจะปรับแท็กติกยังไงใครจะเป็นตัวชูโรงในเกมต่อไปและทีมชาติไทยจะไปได้ไกลแค่ไหนในเส้นทางเอเชียครั้งนี้